สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราขอเสนอเมนูปลาทูซาเตี๊ยะค่ะ ปลาทูซาเตี๊ยะเป็นเมนูที่นิยมกินในจังหวัดสมุทรสาคร รสชาติจะหวานเค็มนำ และจะหอมกลิ่นขิง ต้มในหม้อน้ำน้อย นานราวครึ่งชั่วโมง พอน้ำงวดขลุกขลิกก็กินได้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ นำปลาทูไปล้างทำความสะอาด ตัดหัวเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูส่วนผสมในการทำปลาทูซาเตี๊ยะกันเลยค่ะ ก็จะมีปลาทูสด ขิง รากผักชี สับปะรด กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง พริกแดงจินดา น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา แล้วก็เกลือค่ะ เตรียมเครื่องในการทำปลาทูซาเตี๊ยะเสร็จเรียบร้อย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ทำการเปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้สามารถใช้ไฟแรงได้นะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลมะพร้าวละลายเป็นเนื้อเดียวกับตัวน้ำปลาเลยค่ะ ในการทำปลาทูซาเตี๊ยะนะคะ เขาจะมีรสชาติหวานเค็มนำค่ะ แล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรที่เราใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวนานราวประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พอน้ำงวดขลุกขลิกก็กินได้เลยค่ะ เนื้อปลาจะยังนิ่มนะคะ ก้างกลางยังไม่เปื่อย พอเคี้ยวกินได้ค่ะ พอเราเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ตัวน้ำปลามาได้สักพักนะคะ สังเกตว่าตัวฟองข้างบนค่ะ เขาจะเริ่มฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆเติมน้ำไปค่ะ ค่อยๆเติมไปนะคะ อย่าเติมพรวดพราดทีเดียวเลยนะคะ แล้วปลาทูก็จะอร่อยในช่วงเดือนตุลาแล้วก็เดือนมีนาของทุกๆปีค่ะ เติมไปเคี่ยวไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้สังเกตตัวสีของน้ำตาลนะคะ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ตามด้วยสับปะรด ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปตัดรสชาติให้นุ่มค่ะ พอเขาเดือดพล่านขึ้นมาอีกรอบนะคะ ก็ให้ลดไฟเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ใส่ปลาทูลงไปค่ะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวท้องปลาทูจะแตกค่ะ ค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆค่ะ พอจัดเรียงปลาทูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำฝามาปิดไว้ค่ะ ตุ๋นปลาทูแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ หลังจากเวลาผ่านไป 20 นาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสันสวยเลยนะคะ เราไม่ได้แอบใส่ซีอิ๊วดำนะคะ สีออกมาสวยเลยค่ะ เป็นน้ำตาลไหม้สวยเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ พอเราใส่ขิงไปแล้ว เราก็จะปิดฝาตุ๋นต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้ความหอมของขิงเขาระอุอยู่ในตัวปลาทูนะคะ แล้วเราก็จะมาเปิดดูเลยค่ะ สีสวยเลยนะคะ จากนั้นก็ให้ใส่พริกจินดาแดงลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งนะคะ เพิ่มรสชาติความหอมของพริกค่ะ ไม่ต้องหั่นพริกนะคะ ใส่ลงไปเป็นเม็ดแบบนี้เลยค่ะ เราจะเอาแค่กลิ่นหอมของพริกนะคะ ปิดฝาต่ออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้ความหอมของพริกเขาโชยขึ้นมานะคะ ครบเวลา 5 นาทีแล้วเราก็จะมาเปิดดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสันสวยเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูตัวปลาทูกันค่ะ เห็นไหมคะ ตัวปลาทูเนื้อปลาทูไม่แตกนะคะ สวยเลยค่ะ น่าทานมากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าเนื้อปลาทูด้านในจะเป็นยังไงนะคะ ไม่แตกไม่ร่อนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ราดน้ำฉ่ำๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เนื้อปลามีความแน่นแล้วก็นิ่มค่ะ รสชาติจะหวานเค็มนำ หอมกลิ่นขิงมากเลยค่ะ มีความหอมของพริกแห้งแล้วก็พริกจินดาค่ะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ ทานกับข้าวต้มกุ้ยร้อนๆนะคะ อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ใครมีโอกาสลองไปทำทานดูนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมและก็เดือนมีนาคม เป็นช่วงที่ปลาทูวางไข่ค่ะ จะมีรสชาติที่อร่อยเนื้อแน่นที่สุดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ